ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวสายฝนนามพรม เกิดวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่แปด ตำบลน้ำเขียว อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ข้อมูลทั่วไป นางสาวสายฝนนามพรม อายุ สามสิบเก้า ปี คุณวุฒิ ครุศาสตร์บัณฑิต เอกการศึกษาประถมวัย ตำแหน่งครู ตำแหน่งเลขที่ สองศูนย์สองสี่ รับเงินเดือนอันดับคศหนึ่ง ขั้นเงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท สถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง สังกัดส่วนราชการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน วทสอง แบบรายงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตามตัวชี้วัด และมีการนำผลการเรียนรู้ที่ได้ไปจัดทำแผนประสบการณ์เรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาท้องถิ่น เหมาะสมกับผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ของสาระการเรียนรู้หลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมิน มาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสองจุดสอง การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี แผนการสอนรายบุคคล ไอ ไอ พี แผนการจัดประสบการณ์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ กับการออกหน่วยแบบการเรียนรู้ตามธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคและวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติที่มีความหลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี มีการประเมินพัฒนาตามแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน ผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสองจุดห้า การสร้างและการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีความสอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือ และประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐาน มีการประเมินผลตามสภาพจริง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพปัญหา มีการนำผลการแก้ปัญหาและการพัฒนาผู้เรียนไปใช้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการส่งเสริมผู้เรียนให้มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะในการทำงาน ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เล่นตามมุมต่างๆตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการรวบรวมและมีการวิเคราะห์ข้อมูล ใช้สารสนเทศของผู้เรียนในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้เรียนอย่างมีระบบตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชาอย่างเป็นระบบถูกต้อง เป็นปัจจุบัน ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน หรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงาน การศึกษาหรือส่วนราชการต้นสังกัด พัฒนาตนเองตามแผน นำความรู้ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ มีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมที่ได้จากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ